สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ปันนะครับแม่ปันฝันดีเลยพี่น้องเอ้ยฝันเห็นงูใหญ่โตบักใหญ่นะครับเพิ่นว่างูตัวนี้เฮ็ดแบบนี้นะครับลักษณะนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเพิ่นมั่นใจลองไปตีซอยกันนะครับว่าแม่ปันเพิ่นจะตีเป็นตัวใดไปกันรับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับแม่ปันครับโอ้บ่ได้มาหลายมื้อมาถามความฝันยายได้ยินยายว่ายายฝันแล้วนะครับฝันอีกแล้วนะครับฝันจังไดเนาะก็ว่าฝันคักฝันแน่แท้นะครับงวดก่อนยายก็ให้ตัวนี้นะครับให้ที่เก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องให้สามเก้าตัวเดียวนะครับศูนย์สามเก้าเนี่ยมาเลยผู้ตีซอยเด้อนะครับ
ฝันว่าไปอาบน้ำสามคน
อืม
นั่งเรียงกันอยู่สามคนเฮี้ยงกันบัดนี้ขาลงน้ำมันไม่ให้ลงไปคือจำจำหน้าคุณนึงควงสาคุณยังไปเอาไม้ไปชั่วชั่วแล้วก็มันก็บ่ไงมันก็คือยังไงชั่วแล้วมันคือคือเก่ามันมันอีหยังล่ะเลยว่ายายจุเลยว่านี่ไม่จับงูเลยสิว่าซั่นยายจุว่าเฮ้ยมาให้จับเถอะไอ้ที่ก็ว่าจะมันอีหยังเป็นเงาอยู่ในน้ำเออไม่ได้โผล่หัวขึ้นมา
อืม
เลยเห็นก็เลยว่าหืมงูตัวเอาไว้มันก็บ่ไปมันก็มาโม่ขึ้นแจสิมันเอาไม้ชั่วหัวมันอีกมันก็บ่ตายมันก็โง่ไปทางเก่ามันมันก็ไปเก็บขึ้นหนึ่งเรื่องคือเก่ามัน
แพ้แพ้ไม่เบี้ยวยาย
หืมบ่แพ้แต่ว่ามันสิเอาเอาหัวไปหมกแค่นั้นสินะ
โอ้สกอตไม่ได้หินสิบ่
มันไม่ว่าเอ้าอืมตัวง่ายแต่งานยายจุโตนจุ่มลงไปอาบน้ำจ้นจ้นจ้นแรงขึ้นมาด้วยว่ะ
อืม
อืมมันก็ไปจากกูเจ้นเจ้าก็โตนลงไปนั่นเขาโตนไปโตนไปบ่สีหวันยันงู
เออ
แรงขึ้นมาเลย
อืม
แรงขึ้นมาเลยวันนี้ไปเฮามาไปพัดเสียพัดผ่าเอ้ยพากันขึ้นมาพัดเสียพัดผ่าเนี่ยจังว่ายายจุอยากมาแพงอีหยังเอิ้นว่าเอาแก้วมามันแก้วอีหลีกูเลยว่าเลือดมันสิมีเกล็ด
อืมคือมีเกียรติยาย
หึแก้วมัน
แก้วคือว่าเก่าติแก้วเก่าเด้อแต่เก่า
อืมคือเดียวกันจ้ะ
อืมแก้วเก่าเด้อแก้วมันแก้วเกียรติ
อืม
กอไก่เด้อแก้วมาแพงอย่างไงแพงเหล้าแพงยาวอ่ะ
แพงน้ำอีหยังบ่ซื้อมาแต่ตึก
อืมเป็นน้ำเนาะ
อืมซื้อมาแต่ตึกบัดนี้ ว่ากูแพงแล้วกูนี่ว่าเขาคือว่าอันขวดขาวๆกินน้ำใสๆสิแซ่บเอ้ยซื้อมาเออว่าซื้อเอามาแพงแพงแล้วกูก็เหลือมันไปแม่ว่ากูซื้อมาสิชิมบ่นะอืมแล้วซื้ออะไรสิ
เออ
อืมก็สั่นเพิ่นก็เลยที่เอาแก้วเพิ่นนี่มาสากกูตั้งหากมาให้กู
อืม
กูเอามากินเฮ้ยมันแซ่บอีเว้ยเลยเดี๋ยวเห็นบักบิ๊กนั่งจังซั่นเลยว่าเอาล่ะเลยให้บักบิ๊กกินก็จำนั่นล่ะกินอยู่ทั้งกินปืนเจียวอยากให้หลานกินว่ามันแซ่บอยู่ก็จำนั่นล่ะ
ฝันน่ะ
อืม
อืมเห็นยายฝันว่าไปอาบน้ำนี่เห็นตัวดำๆในน้ำคือลืออยู่ขวางขวางหนองสาเลยสิยาย
อืม
ยายจะนึกว่าเป็นงู
อืม
ยายก็ตั้งคอยเอามีผู้เอาไม้สาวไปแง่บ่
อืมผู้ที่สามมันสาวไปเชื่อเชื่อแล้วมันก็ข้างหน้าก็เก่าเชื่อมันก็ข้างหน้าก็เก่าเชื่อไปเชื่อมาเดินไปเดินมาเรื่อยมาแก่ทั้ง
อืม ยายตีหยังล่ะ
หึ
ยายตีว่างเด้อ
ก็จีว่างูมันเป็นเจ็ดนี่ล่ะ
งูเจ็ดเนาะ
อืมจีว่างูเป็นเจ็ดสามเป็นศูนย์
เอาสาคือว่าศูนย์ได้
ศูนย์แล้วสอสลานะสามนะ
อืมสาเด้อโอ้โซซาร่าเนาะ
อืม
สาน้ำบ่
อืม
มันเท่ากับเอิ้นว่าสาเนาะ
อืม
แล้วธรรมดากับทีซีแต่ว่ายายเนี่ยมักยายเคยฝันมาสี่เคยได้เป็นศูนย์เด้
อืมก็เลยเป็นศูนย์
โอ้ยเคยฝันในหนองน้ำเห็นสาน้ำเนี่ย
อืม
มักเป็นศูนย์
อืมสามก็เป็นศูนย์
อืม ครับแก้วเอาบ่ไม่ธรรมดาที่เป็นเนื้อไม่สาวไม่ยาวบ่
กูก็ว่าเงาเงาจะว่ากูฟังสาตั้งแต่เชื่อถึงเพื่อนน่ะ
อืม
เขาเชื่อนี่เพราะว่ากูว่าเอ้า
ตัว คนสามคน
อืมทำไม
มีผู้เฒ่าเบิดบ่
เออ
ผู้เฒ่าเบิดเด้โอ้ย
อืม ยังก็มองกับมันจะจุนี่แหละ
ก็ก็บ่ได้อีกผู้หนึ่งผมแก้วกับเก้าผู้เฒ่ากับเก้าอยู่เด้
อืม
อันนี้แล้วเจ็ดเก้าศูนย์
อืม
เออเนาะให้มันสิได้ตามหลักเนาะ
จังว่ากูว่ามันคือกันกับ
หรือสิเป็นเจ็ด
กับฟังผู้ใหญ่มันคือว่ามาจะอันเก่าจะอย่างนี้กูว่านะ
อืม หรือสิเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้เอานะครับสรุปว่าแม่ปันนะครับเพิ่นฝันว่าเห็นงูในสระน้ำเนาะไปอาบน้ำในหนองสระนะครับ
อืม อืม
เห็นดำคือลือนะครับในหนองน้ำคือว่าเลี้ยวไปในน้ำเดี๋ยวเห็นหยังบ่รู้ดำบักใหญ่เนาะยายเนาะแต่ว่าผู้หนึ่งเห็นตัวบ่แม่นงูติว่าซั่นเอาไม้สาวซัวไม้สาวอย่างงี้บ่ยายไม้ไม้ไผ่บ่
อืม ถ้ากูว่าบ่จักว่างูติวางคือวางหายคือ
อื ม
เฮ้ยว่าแล้วก็มันยังเชื่อไปอยู่มันก็ลุยมามันจะว่ามันสิมาหาคนมันบ่มา
อืมหลายตัวบ่ยาย หลายตัวโพดบ่บ่หลายเนาะก็มีแต่เลขสี่ตัวเนาะตัดแล้วเนาะ
อืม
ธรรมดางูเนาะก็ตีเจ็ดก็ได้ตีเก้าก็ได้
อืม
แต่ว่าผู้ใหญ่มีแต่ผู้เฒ่าเนาะไปนำกันเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าก็ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะแต่ว่าแยกตีน้องสาวเป็นศูนย์บ่ถ้าเก้าน้องสาสาน้ำน่ะอืม
ว่าไงก็
สาน้ำที่เป็นศูนย์บ่ถ้าเก้า
อืม
ศูนย์เนาะครับเนาะก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับความฝันคุณยายนะครับฝันว่าไปสาน้ำนะครับไปอาบน้ำในสาน้ำเห็นงูใหญ่นะครับผู้หนึ่งเอาไม้สาวซั่วนะครับมาเลือกกตีเจ็ดตีเจ็ดศูนย์เก้านะครับแล้วไงตีเจ็ดหนึ่งก็เป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้เพราะว่าไม้สาวเนาะไม้สาวเง่าเนาะยายเนาะ
อืม
ก็เป็นเจ็ดหนึ่ง
สาวคือร่ำไม่ไผ่พุ่นน่ะชั่วเอาชั่วเอาหั่น
อืม ครับแล้วก็เป็นเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้านะครับมาเลยตัดให้แล้วก็ตัดเป็นเก้าหนึ่งนะครับเด้อนะครับเพราะว่างูตีเป็นเก้าก็ได้นะครับไม่สาวตีเป็นหนึ่งก็เลขอยู่มีอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องหามักนำนะครับสำหรับในด้านแม่ปันเดี๋ยวต้องมาตามโค้งสุดท้ายทีนึงนะครับว่าสรุปว่ายาได้ตัวแท้นะนะครับอันนี้เป็นความฝันตัวแต่ก็ฝันเห็นงูเห็นสิแต่ก็มันมีโชคเนาะยายเนาะ
อืม
งูใหญ่ไหม
ว่ามันไม่โศกนั่นล่ะยามใดก็เลย
อืม ยายมักเจ็ดหรือมักเก้างู
เพราะว่ามันงาม
ยายตีเป็นเจ็ดเนาะงูเนาะ
อืม
ยายมักเจ็ดมันมางู
อืม
อันนี้เน้นยายเน้นหยังตัวเน้น
ตัวนี้ก็ว่ามันศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ไว้จั่งซี้ล่ะ
อืมศูนย์เจ็ดเนาะตัวมักดีเนาะ
คันเออ คันเราเอาไม้สาวเราก็มันตัวนี้มันก็
อืมอืมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะ
อืม
เอาตัวอย่างมาอีกเลยมาเจ็ดศูนย์เอานะครับสรุปว่านะครับแม่ปันวันนี้ฝันเห็นงูในหนองน้ำนะครับงูตัวบักใหญ่นะครับอันตัวอยู่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งหัวอยู่ฝั่งหนึ่งแต่ว่าตัวอยู่ในหนอง
อืม
พากันไปอาบน้ำนึกว่าเป็นขอนไม้หรือเป็นอย่างน้อยนะดำๆคือหรือเนาะ
หวงเออ
อืมเบิ่งคักมันจะตัวงูว่าเห็นบ่ว่าซั่น
เอา
เลยพากันเอาไม้สาวไปซ้อหัวงูนะครับ
เออ ชั่วชั่วกับชั่วกับชั่วเอ้า
อืม
มันก็เป็นอิหยังเดี๋ยวนี้มันจั่งบ่กินกับหยังบ่จักงูติยายตู่ว่าจั่งซี้
นะครับบัดนี้ งูก็ยกหัวขึ้นนะครับ
เลยยกหัวขึ้นวิดน้ำจั่งซี้ล่ะ
อืมครับยากติว่างูนี่นะจะเป็นเจ็ดนะครับเพิ่นว่าไอ้สาสาส่วนใหญ่เพิ่นฝันมาเป็นศูนย์นะครับแต่ว่าผู้เฒ่านี่ที่เป็นเก้าหรือแก้วน้ำเป็นเก้าอะไรเนาะยายเนาะเพราะในความฝันยายถือว่าแก้วน้ำนำส่วนหมอเลยว่างูให้ว่าเจ็ดกับไม่สาวเป็นหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าที่เป็นเก้าหนึ่งก็ได้หมอเลยก็เลยลงให้ครบเลยนะครับเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางแม่ปันในงวดนี้นะครับพี่น้องผู้เรียกมาตัวใดก็เรียกว่าเอาเด้อนะครับ ลองตีซอยกันนะครับสำหรับแนวทางคุณยาย
อยากเอามักตัวไหน
อืม
ถูกใจตัวไหนจังเอา
อืม ถ้าเขาฝันสิถือว่าฝันดีว่ายายถ้าเขายาย
ก็ว่ามันดีอยู่นี่ล่ะ
อืม
ฝันยามใดก็ดี
ฝันเห็นงูนี่เนาะ
อืม
มักออกตัวใดยาย ให้ตะเกาเจ้า
มันก็อยู่ผู้ละลักษณะนะงูงู
อ๋อลักษณะงูน้ำเนาะ
เอองูจังหนึ่งนี่มันก็อยู่สร้างเห็นบ่
ว่า
งูอยู่สร้างมัน มันก็แม่น ศูนย์เจ็ดคือเก่าเจ็ดศูนย์คือเก่า
อืม งูอยู่บกกตีไปแล้วนึง
อืม เป็นจั่งซั้น
อืมนะครับแล้วแต่ละทีเนาะว่าเนาะว่าลักษณะฝันแบบไหนเนาะยายเนาะ เอานะครับขอบคุณ เอฟ ซี แล้วนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางของแม่ปันขอให้โชคมานะคุณยายนะครับในวันนี้
มันหมานเด้อทุกคนทุกคน